มกราคมนะครับ
ครับเพราะว่าวันที่สิบห้านั้น สิบห้าก็เปรียบเหมือนกันของผู้ใหญ่เสมอน้อย
เออ
เออ ว่าโยให้เพิ่นยับเอากัน
ผู้ใหญ่เสมอน้อยชกวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดก็อัปเดตเป็นยี่สิบแปดผู้ใหญ่เสมอน้อย
มวยเวทใหญ่ครับ เพชรแสงโสมนี่เข้าเวรแทนแซมสัน แซมสันวันนี้ก็วันเกิด happy birthday จัดหนัก ชกไม่ได้ครับอายุครบสามสิบห้าปี บอกว่าอำลาสาวสวนแตงแล้ววิ่งไปวิ่งมานี่เจ็บขา น้ำหนักเยอะ หลานชายของลุงภูทร
อ่า สรุปแล้วเปรียบมวยเดือนตุลาเนี่ยมีอยู่สองครั้ง ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้านะครับ พฤศจิกามีสามกับสิบหก ธันวามีหนึ่งนะครับอ้าว โอ้โหอ้าว
อ้าว
ไอ้เจ้าเพชรแสงสมจากนนท์กาเลนนะครับ
โอ้แผ่นหลังนี่รอยสักอักขระสวยงามครับพี่อุทิศ
เออมี
ศิษย์ดีมีอาจารย์ครับ
มีลายทั้งคู่ครับ สาขาเนนแอร์
หน้าอกนี่เป็นเสือตะครุบเหยื่อครับ ไม่ใช่เสือคุบเขียดน้อยนะ
เออ
ถ้าคุบเขียดน้อยนี่ก็คอยรักใต้ต้นกระโดน
อ่าอาจารย์ดาวบ้านดอนนะครับ อ่ารายการเปรียบมวยครับเอาเฉพาะเปรียบมวยนะครับท่านผู้ชมครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมครับ เปรียบมวยที่อบตหนองบกชกยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ยี่สิบเก้าตุลาคมครับเปรียบมวยที่ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับค่ายมวย วออุรชานะครับสิทธิ์ ช่างนองเจริญการช่างครับ ชกสิบสองธันวา แล้วก็วันที่สามพฤศจิกายนนะครับเปรียบที่บ้านหนองเค็งขามใหญ่ชกสามสิบธันวาครับ สิบหกพฤศจิกาเปรียบที่บ้านโนนนาง ชกสองมกราคม และก็วันที่หนึ่ง ธันวาเปรียบที่บ้านกระเบื้อง ชกยี่สิบแปดธันวานะครับ บ้านกระเบื้อง นาสวงนะครับเกิดวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมครับ ชกยี่สิบแปดธันวานะครับ นี่คือช่วงก่อนปีใหม่รู้สึกว่าจะมีมวยแล้วนะครับยี่สิบแปด สามสิบ ยี่สิบเก้าก็จะมีนะยังไม่ปรากฏนะครับ
เดือนธันวาคมนี้ เริ่มตั้งแต่ วันที่เจ็ดที่ดอนพิกุลเลย แล้วก็ยี่สิบเอ็ดก็ ที่บ้านกั้นเหลืองยี่สิบเอ็ดธันวา สองเจ็ดธันวานี่เสียนมอัศวินมือถือที่ตาลสุม สองแปดก็บ้านกระเบื้องนาสวง สามสิบก็ น้องเกงขามใหญ่ แล้วก็ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าก็มีแล้วนะ
ยี่สิบเก้าที่ไหนน้องจอย
เดี๋ยวนะเช็คเช็คเช็คผังก่อนเช็คผังก่อน
อ้าวดูครับเพชรแสงโสมจากเมืองกะเลนสำโรงครับ ลูกสร้างขุนก็โน่นแหละครับบ้านสร้างขุนครับ เมืองศรีไพรโน่น แต่ว่ามาอยู่แถวนี้ครับ มาเป็นเขยอำเภอสำโรงครับ กุหลาบขาว นี่ก็มวยดังในอดีตนะครับกุหลาบขาวนี่ โปรแกรมจะเจอกับแซมสันครับวันนี้มาเจอเพชรแสงโสมครับ
ยกที่สองครับห้ายกนะหมดรุ่นใหญ่ โอ้สำคัญ
เดิมทีเจอกับแซมสันนี่พอดีวันเกิด กินเค้กแล้วท้องเสียมาไม่ได้ครับแซมสัน
โอ้โห โอ้ โหแกไม่ธรรมดานะครับนี่
โอ้โห
โอ้ อ้าวกุหลาบขาวดูครับอาวุธเยอะ
โอ้ ต้องบอกว่าหนักแรงทุกลูกครับเจ้านี้ครับ หลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยไม่ธรรมดาครับกุหลาบขาว นี่เพชรแสงโสมครับ อ่าก็ถือว่าหุ่นนี่ดีกว่าครับอ้าวซ้ายไป นี่กุหลาบขาวยังไม่คืนหมดยกที่สองครับ อ่านี่ครับ วันที่สองพฤศจิกายนนะครับเจอกันที่นี่ที่เดิมนะครับแล้วก็วันที่สิบสี่ นะผู้ช่วยสนองชัยหอมหวน นี่ก็จัดมวยดีอีกหนึ่งนัดนะฮะ เมืองบัวเงินกับเดชสิงห์ดำนี่ชิงแชมป์มวยไทยอาชีพจังหวัด อุบลราชธานีรุ่นสามสิบเอ็ดกิโลกรัม แล้วก็เอกครับหนุ่มหัวเรือสันติอุบลกับโอรานสิทธิ์ท็อป เพชร ศักดิ์เจดวงอะไรซิ่งกับเพชรหินผาสอสุดใจพิมพ์เพชร สิทธิ์ดอกจิกนะครับเจอกับดาวพระจันทร์ฟาร์มโคหลวงอุบลนี่ชิงแชมป์มวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลรุ่นสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมหญิง คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับเพชรสายฝนกับดาวพระจันทร์ ต่อด้วยน้ำแข็งใสกับ เพชรเม็ดงาม แล้วก็ยอดคิมหันกับ เพชรพันล้าน อ่ะยกสามครึ่งทางครับนี่เอกใหญ่ครับอาจารย์ ดูว่าจะจบแบบไหนพี่อุทิศ
เดี๋ยวตามไปดูครับตามไปดู ไอเสือเตี้ยอันตรายครับ กุหลาบขาว
เพชรแสงโสมนี่ก็ลูกสาวนี่ช่วงนี้นี่ฟอร์มสดนะพี่อุทิศนะ
อยู่โรงเรียนกีฬายโสครับ
นี่วันนี้ชมพ่อครับ เข้าเวรแทนน่าจะรู้ตัวอยู่ประมาณ สี่วันห้าวันนี้แหละ นี่หวดแหม ทางด้านกุหลาบขาวนี่ ทีมทำลายจังหวะแล้ว ถ้าเจอแซมสันนี่ก็พุงก็พอๆกันนะพี่อุทิศนะ
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
นี่ซ้ายมาครับเพชรแสงโสมครับ สิทธิ์ครูอิน นี่โดนซ้ายของกุหลาบขาว ก็กุหลาบขาวนี่มองดูคล้ายๆกับ เออ บางคนเขาจะบอกว่าเป็นน้องชายอาจารย์ทศพัฒน์ไหม
เออ เบอร์ใกล้เคียง
นี่โหด
เบอร์ใกล้เคียงกัน
นี่โหดไปเรื่อยครับนี่ขยับมาโหดคืนครับโหดไป นี่วงในเคาะ นี่ไล่แขน แทงขวาไปเพชรแสงโสมศอกไปกุหลาบขาว
โอ้มวย
โดนซ้าย
มวยเข่าต้องแก้ด้วยศอกครับ อ่า กุหลาบขาว
นี่โหดพับนอกมากุหลาบขาวเพชรแสงโสมซ้ายไป จบแบบไหนครับ หมดยกสองสามครับ แฟนๆก็โยกไปด้วยนะฮะ แม่ยังกับอยู่ในผับในบาร์แล้วทีนี้
ตะวันแดงใช่ไหม
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อย ใช่แล้วผู้สาวสองไปตั้งไหนล่ะ ป๋าสงกรานต์ไปใส่เนาะมาโยกให้มันเนี่ยป๋าสงกรานต์ นี่เวทีมวยมาตรฐานครับแม็กมา อ่าโปรโมเตอร์สนใจก็ติดต่อพี่อุ๊บเลยนะครับ หรือว่ารุ่งภูทรพอทิศดีเจจอยครับ
พอสมควรอย่างนี้ติดต่อได้หมดอาจารย์ปรีชาจันเพชรนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับเวทีชุดนี้เครื่องเสียงชุดนี้ สถานที่ ถ้ากว้างกว่านี้นี่โอ้โล่งแจ้งจะดีกว่านี้นะครับ ก็ หน้า เดือน ธันวามกราคมก็คงจะ ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับแม็กมา มวยไทย
อ้าวยกสี่ยกสำคัญครับ นี่เกมเปิดแล้วครับเพชรแสงโสมครับกะชนในอ้าวเออเอาอีกแล้ว หัวอย่าต่ำนะ
ตัวสูงกดตัวเตี้ยนะครับ
โอ้ซ้ายไป โอ้ซ้ายคืนครับตัดแต่ละตัวครับเพชรแสงโสม
ไอ้แก่เพชรโสมครับสี่ยกสี่
อ้าวแข้งขวาตาม อ้าวโยเนีย ในเคาะ พยายามหมุนเข้าด้านหลังครับกุหลาบขาว
กุหลาบขาวก็อย่าหมดนะหมดเมื่อไหร่ยุบเหมือนกันนะกุหลาบขาว
เกมนี้ต้องถือว่าหมดไม่ได้ทั้งคู่เอาแต่ละตัว เอาโยนเข้ามา
มากับหมัด
ไล่แขนเคาะ ซ้ายครับ
โดนแขนเด้งตี ทางด้าน กุหลาบขาวก็ อาวุธหลากหลายครับ
โอ้แข้งซ้ายกับหมัดครับ
อ่า ต่อยแล้วครับไปรวบเอว วิชากิ่งซางยอศักดิ์ลำพูน
เอาแล้วแฟนๆครับแม่ ภาษาไม้ภาษามือครับตรงล็อก เออก็เป็นการคาดการณ์ยกสี่นะไม่ใช่ยกห้านะ
เขาบอกว่าราคาคือสิ่งสมมุติอาวุธคือของจริงครับ
เอ อ เอออย่าไปชูมือในพลังการครับ ต้องให้กรรมการชูครับ นี่ตัดพับนอกครับกุหลาบขาว
ชูได้คนเดียวครับคือ ชูทางด่วนครับ
อ่ะ ยกสี่นะยกสี่นะอย่าไปทำเหมือนยกห้านะ หมดยกสี่ครับ
คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อม คู่ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของคู่สำคัญที่ห้า เพชรสายฝนโคเทียมเกวียนนะคะเจอกับดาวพระจันทร์ฟาร์มโคเหลืองอุบล สี่พันเนาะรวมตัวกันแล้ว หลังจากนั้นลำดับหกก็คือน้ำแข็งใสนเรืองชัยกับ เพชรเม็ดงามสิทธิ์หม้อน้ำลำดับเจ็ด ไปที่เพชรน้องเฟิร์นฟ้าแสงกันยางเจอกับพลอยสิทธิ์ผู้ช่วยสนามชัยนะคะ เจ็ดลำดับเจ็ดลำดับคู่สำคัญ และถึงจะย้อนกลับไปหมดต้นกล้ารถถังเล็กกับอาวุธเล็ก เพชรปิยะ กับปั้นทองที่เราลำดับไว้นะคะ ส่งยอดส่งทุนได้มาดูมาชม ยกที่ห้ายกสุดท้ายของรุ่นใหญ่ค่ะเพชรแสงโสมสิทธิ์บุรีนีแดงกุหลาบขาวลูกสร้างขุนน้ำเงินเชิญยกสุดท้าย
อ้าว ยี่สิบห้าตุลาก็ ที่จะถึงนี้พบกันที่สว่างวีระวงศ์นะครับ บ้านวังพอกบ้านบุกแมลงนะครับ ยอดใหญ่คอมพิวเตอร์ครับ
ยกห้าโอ้ขวามากุหลาบขาวครับ นี่มันต้องออกอย่างนี้ครับไม่ต้องเต้นครับ โอ้ซ้ายไปเอาเดี๋ยวเอาเลย โอ้ เปล่า นี่ขอเวลานอกขอเวลานอก พี่เลี้ยงน้ำเงินลงด้วยพี่เลี้ยงน้ำเงินลงด้วย พี่เลี้ยงอ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปป้อนน้ำ โอ้ยไปเข้าน้ำกันได้ไหนล่ะพี่เลี้ยงอ่ะ
ที่เรียงท่านอื่น
ลงไปก่อนเจ้าลงไปก่อนพอ
เป็นหน้าที่ของหมอกับกรรมการก่อนนะครับ
เออ
แล้วกรรมการจะวินิจฉัยเองครับ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับ
ขออนุญาตแฟนมวยนะครับ คู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับ
อ่ะคู่เก่าผ่านไปดูคู่ใหม่ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ เพชรสายฝน